ช่วงนี้วันหยุดยาวอย่างที่ผมบอก
อา
สิบกว่าวันนะรวมแล้วทั้งเสาร์อาทิตย์นะเกือบสิบสี่สิบห้าวันนะ
ใช่ครับ อืม ครับผม
คนก็จะต้องเดินทางกันแหละ
ใช่ครับผม
เอ้าคุณจะมีเรื่องของป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงนี้อย่างไรเตือนประชาชนกันหน่อยเชิญเลยครับคุณอานนท์
ผมมีแปดแปด ข้อครับที่จะมาเตือนประชาชนในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะครับในการเดินทางแน่นอนแหละว่าก็ต้องไม่ประมาทนะครับเดินทางอย่างมีสติในการขับรถระหว่างเดินทาง
ครับ ครับ
แปด ข้อที่จะเตรียมความพร้อมในการเดินทางนะครับคุณบุญมาคุณผู้ฟัง หนึ่งครับก่อนเดินทางเนี่ยเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอก่อนครับ
ครับ
สำหรับการเดินทางไกลเพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายใช้สายตาเนี่ยเป็นเวลานานๆด้วย
ครับ
อย่างที่สองครับเราต้องเช็คสภาพรถด้วยนะครับความพร้อมของรถของเราเนี่ยก่อนออกเดินทางไกล
อืม
อย่างที่สามสำคัญมากครับเมาไม่ขับดื่มสุราเนี่ยบางทีเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยครับ
ครับ
แล้วก็พอเราขับรถไปมันอาจจะผิดกฎหมายด้วยแล้วก็เป็นอันตรายต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยนะครับ
ตรงนี้เสริมนิดนึงไม่ใช่แค่ผมไม่ให้ใช้คำว่าเมาไม่ขับแล้วต้องใช้คำว่าดื่มไม่ขับ
ครับ เออ ไม่ขับใช่ครับผม
ดื่มแอลกอฮอล์แม้แต่หยดเดียวคุณอาจจะเลี้ยวลงคูได้
อืม ใช่ครับ
เตือนกันอย่างนี้แหละครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายว่าอย่าแค่เมาไม่ขับเพราะบางคนพอบอกว่าเมาไม่ขับ
เออ
ความเมาของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนกันอ่าใช่
เออบางคนบอกว่าฉันกินมากลมหนึ่งฉันไม่เมา
ไม่เมาไม่เมาเลยไม่เมา
เพราะรัฐเขาเตือนว่าเมาไม่ขับฉันยังไม่เมาเอางี้ก็แล้วกันตัดปัญหาตัดไฟแต่ต้นลมคือดื่มต้องไม่ขับ
อา ไม่ขับ ใช่ครับ
ดื่มแม้แต่หยดเดียวคุณอาจจะเลี้ยวรถลงคูได้
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
แล้วก็ไม่ได้แค่เสี่ยงแค่ตัวเองคนเดียวนะครับเพื่อนร่วมเดินทางนี่ก็เสี่ยงเหมือนกับเราด้วย
นะ ถูกต้อง ที่สำคัญมันจะไปทำให้คนอื่นบาดเจ็บเสียชีวิตได้
อา
นะฮะอ้าวต่อไปครับ
ใช่ครับ อาอย่างที่สี่ครับเข็มขัดนิรภัยก็ต้องคาดด้วยก่อนออกเดินทางทุกครั้งไม่ว่าจะไปแค่นิดเดียวหน้าปากซอยหรือว่าจะไปไกลนะครับก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยไว้นะครับอย่างที่ห้าครับเคารพสัญญาณไฟและก็ป้ายจราจรต่างๆนะครับที่บอกว่าอ่ะผ่าไฟแดงนะเราเจอกันอยู่บ่อยมากนะครับอย่างที่หกครับควรพักการขับรถทุกๆสองชั่วโมงถ้าเราขับรถต่อเนื่องกันเป็นเวลานานนะครับเพราะอาจจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันล้าได้ก็จอดพักยืดเส้นยืดสายก่อนประมาณสิบห้านาทีก็ได้ก่อนออกเดินทางใหม่เพื่อจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยกระปรี้กระเป๋าขึ้นนะครับอย่างที่เจ็ดครับควบคุมความเร็วในการขับรถซึ่งการขับรถบนท้องถนนเนี่ยแน่นอนแล้วว่าเราต้องใช้ร่วมกับรถคันอื่นๆด้วยนะครับการควบคุมความเร็วในอัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ยให้พอดีกับสภาพการจราจรในช่วงนั้นๆไม่ขับรถเร็วเกินไปหรือขับช้าจนเกินไปเพราะจะเพิ่มความเสี่ยงในการอุบัติเหตุได้นะครับ
ครับ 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 สังเกตป้ายตามทางกลมๆและมีตัวเลขเก้าสิบมั่งแปดสิบมั่งเจ็ดสิบมั่ง
อืม ครับ เออ
อย่าให้เกินไอ้ที่เขาเขียนตรงนั้นนะ
ใช่ครับอืม
เขามีกล้องจับนะถ้าเกินปั๊บเดี๋ยวจะโดนใบสั่งโดยไม่รู้ตัวนะยังไงก็รักษาปฏิบัติตามกฎจราจรให้ดีเขาบอกว่ากฎจราจรวินัยจราจรสะท้อนวินัยของคนในชาติเป็นอย่างนี้จริงๆนะอ้าวข้อต่อไปครับ
อา โดนใบสั่งด้วยอา ครับ อา ใช่ครับอา อาและอย่างสุดท้ายครับไม่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถบางคนขับรถไปด้วยอ่าเล่น ไลน์ ไปด้วยนะครับถ่าย TikTok ไปด้วยอาไม่ได้เลย
โอ้อย่างนี้อันตรายเลยอันตรายเลย ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพียงเสี้ยววินาทีที่เราละสายตาไปเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
อืม